2,000 ปีก่อน พระเจ้าพระผู้ทรงสร้างเสด็จมาสู่โลกนี้ ด้วยนามว่าพระเยซู และทรงตั้งพันธสัญญาใหม่ขึ้น พันธสัญญาใหม่นี้ทำให้บุตรของพระเจ้าที่ทุกข์ทรมานอยู่ในความบาปและความตาย ได้รับการอภัยโทษบาปและชีวิตนิรันดร์ ตลอดเวลา 3 ปี พระเยซูทรงวางแบบอย่างในการรักษาพันธสัญญาใหม่ให้กับพวกสาวก เพราะว่าเราได้วางแบบแก่ท่านแล้ว เพื่อให้ท่านทำเหมือนดังที่เราได้กระทำแก่ท่านด้วย และภายหลังจากฟื้นคืนชีพ พระองค์ก็ทรงขอให้พวกสาวกสั่งสอนมนุษย์ทุกคน ให้รักษาพันธสัญญาใหม่ที่จะนำไปถึงซึ่งความรอดได้ เหล่าสาวกจึงประกาศพันธสัญญาใหม่ตามคำสั่งของพระเยซู ในพันธสัญญาใหม่ที่เราจะได้รับการอภัยโทษบาปนี้ มีกฎเกณฑ์ในการนมัสการด้วย ถ้าผู้ชายคลุมศีรษะระหว่างนมัสการ ถือเป็นการทำความอัปยศแก่พระเจ้า ถ้าผู้หญิงไม่คลุมศีรษะระหว่างนมัสการ ก็เหมือนทำความอัปยศแก่ศีรษะของตน ฉะนั้น คริสตจักรที่ทำตามพันธสัญญาใหม่ซึ่งพระคริสต์ทรงสร้างขึ้น ผู้หญิงต้องใส่ผ้าคลุมศีรษะระหว่างนมัสการ ส่วนผู้ชายไม่ต้องคลุมศีรษะ อย่างไรก็ตาม หลังจากพระเยซูกลับสู่สวรรค์ มีบางคนโต้แย้งว่าไม่ต้องใช้ผ้าคลุมศีรษะในนมัสการ ต่อคำกล่าวโต้แย้งนั้น อัครทูตเปาโลแนะนำว่า ผู้หญิงควรใส่ผ้าคลุมศีรษะ เพราะธรรมชาติของมนุษย์ ผมยาวเป็นสิ่งสวยงามสำหรับผู้หญิง ท่านพิจารณาดูเถิดว่าเป็นการเหมาะสมหรือที่หญิงจะอธิษฐานต่อพระเจ้าโดยปราศจากการคลุมศีรษะ ธรรมชาติไม่ได้สอนท่านหรือว่า ถ้าชายมีผมยาว ก็นับว่าเป็นความอัปยศ แต่ถ้าหญิงมีผมยาว ก็นับว่าเป็นความภาคภูมิของเธอ เพราะว่าผมยาวที่เธอได้รับก็เพื่อคลุมศีรษะ ถ้าผู้ใดต้องการจะหาเรื่องโต้แย้งเรื่องนี้ เราไม่มีการกระทำนอกเหนือกว่านี้ และบรรดาคริสตจักรของพระเจ้าก็ไม่มีเช่นกัน พระคัมภีร์ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าผู้หญิงต้องใส่ผ้าคลุมศีรษะระหว่างนมัสการ การที่ผู้หญิงใส่ผ้าคลุมศีรษะระหว่างนมัสการนั้นถือเป็นหนึ่งในกฎเกณฑ์ของพันธสัญญาใหม่ที่พระเยซูทรงสั่งสอนไว้และที่อัครทูตเปาโลประกาศ พระเจ้ามีพระประสงค์ที่จะให้เรารักษากฎเกณฑ์ผ้าคลุมศีรษะ